ครูบาอาจารย์เตือน อย่าพูดคำนี้พาชีวิตตกต่ำอับจน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงปู่ปานวัดบางนมโค ท่านแนะนำเอาไว้ ท่านบอกว่าจะมากจะน้อย ขอให้มีเงินติดตัวไว้ บาทหนึ่ง สลึงหนึ่งก็ยังดี ถ้าใช้คาถาเงินล้านของท่าน อย่าพูดคำว่าไม่มีเงิน อย่างไรก็ต้องมี ถ้าหากว่าโยมมีเหรียญที่ไม่ได้ใช้ ก็ใส่ใส่กระเป๋าเอาไว้ อย่างไรก็ให้มีเงินติดกระเป๋าอยู่ เป็นการแก้เคล็ด ในสมัยของหลวงปู่ปาน มีลูกศิษย์ที่ทำคาถาพระปัจเจกโพโปรดสัตว์ แล้วประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ พอมาถึงรุ่นหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านไม่ได้ยกตัวอย่าง แต่อาตมาก็ทำให้เห็นแล้วว่า ถ้าทำจริงก็มีผลจริงๆ เหลือแต่พวกเราทั้งหลายว่า จะมีใครทุ่มเทจริงจัง เมื่อถึงเวลาแล้วจะได้ประกาศอย่างเต็มปากเต็มคำว่า เราปฏิบัติกรรมฐานแล้วได้ผล โดยเฉพาะในส่วนของคาถาเงินล้าน ที่มีอานิสงส์พิเศษก็คือ ความคล่องตัวในความเป็นอยู่ อานิสงส์ของการภาวนานั้น เราได้พุทธานุสติเต็มๆอยู่แล้ว เพราะเป็นคาถาที่พระพุทธเจ้าท่านมอบให้มา ถ้าเราต้องการไปนิพพาน ก็ภาวนาคาถาเงินล้าน แล้วเอาใจเกาะพระนิพพานไว้ ในส่วนของการดำรงชีวิตอยู่ เราต้องการผลพิเศษของคาถาไปทำจริงๆสักที เราต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าพูด พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่มีใครกล้า เราก็ว่าเสียเอง ทำเอง ทำตัวเองให้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เสียเลย แล้วเราทำได้ผล ถึงเวลาไปสอนคนอื่น ก็จะสอนได้อย่างเต็มปากเต็มคำอีกด้วย ปาฏิหาริย์คาถาเงินล้าน อาจเกิดขึ้นจริงได้ แต่ก็คงไม่ใช่สำหรับทุกคน และไม่อาจรับประกันผลลัพธ์ เพราะเงินทองนั้น ต่างมาจากการทำงานการลงมือลงแรงเพื่อให้ได้รับผลตอบแทน แต่การสวดคาถาต่างๆหรือสวดบทสวดมนต์5 นาที ถือเป็นการสร้างสมาธิให้จิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังนึกถึง ช่วยให้จิตใจสงบสุขขึ้นได้ ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาหรือความเหนื่อยล้าอะไรมาในแต่ละวัน อีกทั้งยังช่วยสร้างสติปัญญาให้คุณผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้อย่างราบรื่นเมื่อรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดจิตใจของคุณก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทรัพย์สินเงินทอง อย่างที่คุณต้องการ วิธีสวดคาถาเงินล้าน9จบของคนทำงาน นอกเหนือจากการทำงานเราเข้าใจดีว่ามนุษย์เงินเดือน หรือคนหาเช้ากินค่ำ มักอยากได้สิ่งจรรโลงใจ ให้ชีวิตมีกำลังใจต่อไป ว่าความอดทนความตั้งใจในการทำงานนั้นเป็นผล สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ การสวดบทคาถาเงินล้านที่ได้รับความนิยมเรื่องการสวดเรียกทรัพย์ เรียกเงินล้าน จากเกจิอาจารย์ชื่อดัง โดยสามารถเลือกสวดคาถาเงินล้าน9จบ30จบและ108จบ ความต้องการหรือความสะดวกของแต่ละคนได้เลย วิธีสวดคาถาเงินล้าน9จบ สิ่งที่สำคัญ คือการมุ่งมั่นให้ร่ำรวยด้วยการสวดมนต์นั้นคือการตั้งใจทำงานและรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่ด้วยคาถา อดทนขยันหมั่นเพียร หมายถึงการทำงานนั้นต้องใช้ความอดทนขยันหมั่นเพียรเพื่อให้เกิดความสำเร็จ มุ่งมั่นตั้งใจ อดออม หมายถึงมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และเก็บเงินอย่างเป็นสัดส่วน จัดสรรศึกษาและลงทุน หมายถึง นอกจากการจัดสรรรายได้ที่เข้ามาแล้วก็สามารถศึกษาการลงทุนที่อาจก่อให้เกิดรายได้เสริมเข้ามา จะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ทำให้เรามีรายได้ และก้าวต่อไปข้างหน้าและสามารถประสบความสำเร็จได้ ก่อนลงมือทำงานก็ท่องคาถาทั้ง3อย่าง อย่างน้อย9ครั้งเพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นในการทำงาน ของวันวันนั้น คาถาเงินล้าน30จบหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปาน เป็นพระวิปัสสนากรรมฐานศึกษาวิชาอาคมจากเกจิอาจารย์ชื่อดังมาหลายรูป หลวงพ่อปานเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในบรรดานักสะสมพระเครื่องเช่นกัน ท่านเป็นพระที่มีพุทธาคุณด้านเมตตามหานิยม ใครที่มีพระเครื่องของหลวงพ่อปานไว้ครอบครองบูชา หรือวัตถุมงคลใดๆของหลวงพ่อปาน จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต พระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวพระคาถาว่า พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สรุปวิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผล วิธีสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผล นอกจากเรื่องของสมาธิและความศรัทธาแล้ว อย่าลืมตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงาน เพราะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างยั่งยืนได้
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม คุณพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้ครูกลต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ